สวัสดีครับวันนี้ก็ map One Piece นะครับ map เปิดใหม่ของคนไทยนะครับ ภาพสวยนะครับ ครับ อันดับแรกครับ เริ่มเกมมาครับมันจะมีให้เลือกแบบ โจรสลัดกับ นาวีนอะไรเนี่ยครับ ทหารเรือครับ ครับให้ผมกดเนี่ยนะครับนี่ผมเล่นมาสักพักแล้วนะทุกคน เล่นตั้งแต่ map เปิด ผมบอกไว้ก่อนนะ มันมี NPC ตัวผมด้วยนะ ใน map เนี้ย ตอนนี้มันก็ระบบก็จะมีพวกเผ่าด้วยนะครับ พวกหนีเผ่ามิงผมใช้เผ่ามิงอยู่ เราต้องใช้นิดเจมในการสุ่มจะท้ายคลิปผมจะสอนหานะครับ อันดับแรกครับเกิดมานะครับ นี่ เกิดมาเราจะเจอ NPC กากๆนะครับ เต้นอยู่ครับ มันจะมีท่อแป๊บขายอยู่ตรงนี้นี่ครับ จุดแรกครับ นี่อีกจุดหนึ่งครับ คาตานะครับ ดาบนี่ครับโคตรเท่โคตรหล่อ ครับแล้วเราเดินตรงนี้ครับ ตอนคืนมันก็มืดจี๊บหายเลย ผมปรับภาพกากแล้วนะ ถ้าเดินมาครับแล้วเราให้ฟาร์มครับ นี่ผมใช้หมัดโกโจอยู่นะ เนี่ยให้เราฟาร์มไปเรื่อยครับ จนถึงเวล50นะครับ เราไม่สามารถลัดเวลได้นะครับ ใน map นี้ ไม่สามารถลัดเวลได้เด้อ เปิดฮาคีแบบ ให้เราเดินตรงนี้ครับ ฟาร์มไปเรื่อยๆครับ จนถึงเวล100จนถึงเวล100แล้วเรา ไม่รู้ครับใช้เงินเท่าไหร่นะตรงนี้ เนี่ยทุกคน กดปุ่ม E นี่คุณจะมีอยู่แล้ว คุณจะได้แผนที่มาครับอีกช่องหนึ่ง นี่ ให้เราเนี่ยมันจะมีเกาะ1ถึงเวล1ฟาร์มถึงเวล100แล้วก็เกาะมังกี้ ให้เรากดไป มันจะเป็นสัญลักษณ์เห็นปะ แดงๆนั่นนะ ถ้าเราไปนะครับ ผมไป ด้วยท่าเรือเนี่ยใช่ไปท่าเรือมันเลย เอาเรือไป นั่นนะ เดินชมจันทร์ทุกคนต้องไปซื้อเอาเองนะครับกับฮาคิ แม่งขาย Blox Fruits จัดเลยทุกคน นี่กดปุ่ม E ครับแล้วก็เรือมีเรือฟรีด้วยนะครับ นี่เรานั่งเรือฟรีไปก็ได้ครับเรากังครับไม่มีตังเติมครับ ผมก็อยากมีตังเติมอยู่แหละ <laughs> ผมต้องกดปุ่ม E นั่งอีก นะครับให้เราขับเรือไปนะครับ โคตรเท่นะครับใต้พระจันทร์นะครับ ไหนวะตรงนู้นตรงนู้นนะครับทุกคน มันเป็นแผนที่นะทุกคนต้องไปซื้อผมไม่รู้เหมือนกันราคาเท่าไหร่ผม มีตังค์อยู่แล้วผมไปกดไง พอถึงแล้วนะครับให้เราลงเรือ นี่แล้วให้เรามา set spawn นะครับตรงนี้ครับกดปุ่ม E มา ให้ฟาร์มครับฟาร์มไปเรื่อยๆเลยครับทุกคนให้ถึงเวลประมาณ200ครับ นี่พอเราฟาร์มได้ถึง150ปุ๊บ ให้เราตรงนี้ นี่ฟาร์ม monkey ครับ monkey ครับ monkey ไม่ใช่ monkey นะครับ <laughs> แล้วก็ไปเกาะเวล300นะครับ ให้เราฟาร์มถึง200 300นะครับ ถึง200แหละครับเกาะนี้ แล้วเราไปอีกเกาะหนึ่งให้ถึงเวล300ไหนวะเกาะอยู่ไหนวะ ไหนวะ หาไม่เจอเอา อยู่นู่นนะครับอยู่นู่นอยู่นู่นเจอแล้วเจอแล้ว เดี๋ยวผมจะตัดไปนะครับตอนไปถึงเกาะ อ๋อใกล้ถึงแล้วนะครับนี่เกาะนี้โคตรไกลอ่ะแต่เกาะโคตรเยอะ เราเห็นแดงๆครับ มันเป็นเกาะน้ำแข็งแล้วมั้งครับนี่เรือแต่งครับเหินได้ เราขึ้นไปครับ ไม่รู้ครับ set spawn ไหนครับลืม หาที่แบบ ได้ข้างหน้าแหละครับลองหากันดู นี่ครับให้เราฟาร์มครับเวล200ฟาร์มเรื่อยๆครับ ให้ถึง300แล้วครับนี่ แล้วเราเดินแบบนี้ครับประมาณเวล250ตีบอสครับ แนะนำครับตีบอสฟาร์มไวสุดๆ นี่ ไหนครับผมมารีวิว skill เอ็กมานะครับ ของ ซานต้านะครับนี่ ดูแซ่ครับ โอกาส drop 1% ครับผมตีครั้งเดียวได้ นะ โคตรแรง นี่ คุณพระ แม่งเหมือน Blox Fruits จัดทุกคนเกินไปหรือเปล่า ครับเกาะต่อไปนะครับ ถ้าฟาร์มถึง300แล้วให้ไปเกาะทรายตรงนี้ เกาะทรายตรงไหนวะ นี่ เฮ้ยเหี้ยตก เรียปาม เกือบตาย เฮ้ยเหี้ย ชิบหายแล้วตาย ไปใหม่ นี่300ถึง400ตรงนู้นนะ ไปตามจุดแดงเลย ผมตัดคลิปไปแล้วขี้เกียจ ยาวนานนะครับเถอะทุกคนแป๊บนึง นี่นะถึงก่อนละ ให้เรามาฟาร์มตรงนี้ นี่300ฟาร์มไปเรื่อยๆเลย เนี่ย ฟาร์มเรื่อยๆเลย นี่ ฟาร์มลูคี้เนี่ยเห็นปะลูคี้นะ มา พอถึง300เท่าไหร่นะ50ให้มาตีบอส ให้ถึงเวล400ฟาร์มโคตรง่ายทุกคน ให้ถึงเวล400แล้วเราก็ไป อะไรเกาะมาลิน ตรงไหนวะ นู่นโคตรไกลไอ้เหี้ย ขออภัยคำหยาบครับ เราแบบเซตเปานี้ได้นะคน NPC เกนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวแบบละเอียดนิดนึงนะครับ แต่อาจจะตัดบางช่วง ที่เกียจให้ทุกคนรอนะ แบบตัดไปตอนถึงเกาะนะ นี่นะพอมาถึงแล้วเราก็ขึ้นไปเลยนะ นี่เราจะเห็นพวก นี้ฟาร์มไป ฟาร์มไป ตรงนี้เป็นบอสนะ นี่550นะ ฟาร์มไปเรื่อยๆ ไม่ค่าหนึ่งเราจะเห็น monster เวล400ฟาร์มถึง ตรงนี้ถึง400แล้วก็อีก450แล้วก็ฟาร์มไปถึง550เพื่อตีบอส เกาะสุดท้ายนะครับคือเกาะนูบ หรือเปล่าวะ ไม่มั่นใจนะอันนี้เป็นพวก ไอ้นี่นะเกาะทาว เกาะซันต้าเกาะยูรุเป็นเกาะบอสนะ ผมในแผนที่ จะไปเกาะนูบกัน600ถึง700แล้วตัดไปตอนถึงเลยนะทุกคน นี่ฮะ <coughs> นี่นะพอถึง แล้ว <coughs> ถึงแล้วนะครับ ก็เราก็ขึ้นไปเลย เสียงไม่ค่อยมีมันสบาย เนี่ยเซตสปาวเนี่ย นี่ เราฟาร์มนะ600ฟาร์มไปเรื่อยๆฟาร์มไปเรื่อยๆเลย นะ ให้เรามาตรงนี้ noob บอส noob 650ถ้าเวลถึงแล้วนะไม่สามารถลัดเวลได้เด้อ นี่ พอฟาร์มอะไรแล้วเสร็จแล้วเราก็ เปิดแผนที่เลย ให้ถึงเวล700ก่อน noob แล้วก็ไปเกาะลิงบาบูน ตรงไหนวะ นู่นโคตรไกล แล้วตัดคลิปไปเหมือนเดิมนะ ทุกคนมา พอถึงเกาะลิงเราก็โดดขึ้นไป นี่ ให้เราฟาร์มตรงนี้ ให้ถึงเวล800เพราะมันตัน800นี่ฟาร์มไปเรื่อยๆเลย นี่ข้างบนก็จะมี บอสอะไรไม่รู้นะครับบอสแชงเนี่ย ตี โหแรง นี่ ข้างหลังก่อนนี้ก็จะมีที่สุ่มเผานะ ที่ผมบอก สุ่มไปเลยนะครับ ผมไม่สุ่มนะผมมีเผามิงอะใช้เจมในการสุ่ม ได้จากการตีบอส แล้ว เกาะสุ่มผล นี่
ขออนุญาตถ้าต้องลง
ให้เรา ขับตรงไป
ถ้าจำเป็นจะต้องลงข้างล่างช่องเหลืองก่อนให้ขยับไปที่ช่อง8ครับช่องว่างนะครับ
ขับตรงไป มันจะมีจุด set spawn อยู่นี้ โอเค ถ้าตีบอสโซโลเราจะได้ดาบ ตามนี้ ดาบยูมาชิริ วาโด แล้วก็อีกดาบหนึ่งดาบอะไรไม่รู้ผมดาบหายนะครับ เขาน่าจะ bug แล้วเขารีดาบมั้งไม่รู้ แล้วก็จุดสุ่มผลอยู่นี้ใช้เงิน100,000ในการสุ่ม ผมไม่สุ่มนะเงินหมด <coughs> แล้วก็ ที่ทำโกโจนะครับ เราขับไป จะมีเกาะที่ไม่เหมือนใครอยู่ นี่ ตรงเกาะสีส้มเนี้ยต้นไม้สีส้ม วิธีทำหมัดโกโจนะ นี่แล้วเรามาตรงนี้ใช่ไหมเอากระโดดเข้านี่เลย ไปทางไหนวะ จำไม่ได้ด้วย เฮ้ยทางเข้าอยู่ไหนเนี่ยลองเดินหาดูนะผมก็จำไม่ได้ เฮ้ย นี่มาด้านหลังก่อนนะ เจอละ จะเห็น NPC ตัวผมอยู่นี่ เรากดไป ผมมีอยู่แล้วนะ ใช้เจมประมาณ50เจมมั้งครับแล้วก็เงินอีกเท่าไหร่ไม่รู้1 ล้านหรือเปล่าจำไม่ได้ เราจะได้บัตรโกโจมานะ V1 ของตึง นี่นะ ให้ทุกคนมาเกาะบาร์กี้นะใครที่จะซื้อกันชมเดินชมจันทร์นะ นี่ให้เราขึ้นบันไดนี้มา ลงมาหลังบันไดนี้เห็นประตูลับอยู่ นี่ซื้อเลย นี่ผมมีอยู่แล้วนะ ราคาไม่ทราบนะครับผม ต้องมาซื้อกันเอาเองมันจะบอกราคานะครับ เราซื้อมาแล้ว เนี่ย เราจะกระโดดสูงตรงนี้เลย ไม่มั่นใจมันเป็นกระโดดสูงหรือซื้อฮาคิน่ะที่ผมจำได้ วิธีซื้อฮาคีนะ ให้เรามาเกาะน้ำแข็งนะครับ เกาะน้ำแข็ง ผมว่าจะแบบเร็วนิดนึง รีบนะครับ บอกแค่จุด NPC ขายของนะครับ ขี้เกียจสอนนะครับ นะครับเกาะสโน200ครับ ให้เรามาข้างๆเกาะครับ นี่ ตรงนี้นะครับ เราเดินมุดเข้าไป จะเห็นเกาะขายฮาคิ เอ้ยจะ NPC ขายฮาคิอยู่ ยืนเต้นโง่ๆอยู่ บีดจัดนะครับ NPC ราคาก็ตามที่ผมบอกมันจะบอกเอง ถ้าคลิปนี้ถึง200ติดตามเดี๋ยว จะสอนหาดาบต่างๆนะครับ ใน NPC ทั้งหมดนะ นี่
แจก5 ปีนะครับแจก5 ปี
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากติดตามฝากกด Subscribe นะครับ บ๊ายบายครับ